สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักของยายสิกับท่านคุณโชคนะคะ ท่านคุณโชคบอกส่งไปเลยรัวๆ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไปลอกเลียนแบบชาวบ้านเขา ยายสิ อันนี้ยายสิจะลงให้ก่อนนะคะ งวดที่แล้ว เลขสี่ตัวค่ะ วันที่ 16 เดือน 4 67 เดี๋ยวลงของเก่าให้ดูก่อนนะคะ ของเก่า ของเก่างวดที่ผ่านมา ที่ผ่านมา อันนี้ข้างบนนะคะ เขาให้มา บนเขาให้มาสี่หาง เออ ไม่ใช่ค่ะ สี่ตัวค่ะ 8042 เขาจะให้มาอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคยเว้น
ทีนี้มันเข้าสองตัวค่ะ
แต่เช้าเย็น
เข้าสองตัวนะคะ แล้วก็ล่างเขาก็จะให้มาแบบนี้ ล่างเขาจะให้มา
ยัน
0264 0264 มันเข้า 0 แต่นี่ 6 มันเป็น 9 อะเนาะ ไม่เข้า ไม่เข้าก็คือไม่เข้านะคะ อันนี้งวดใหม่ งวดใหม่ งวดใหม่นะคะ งวดนี้เลยค่ะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 4 67 นะคะ อันนี้ข้างบนค่ะ เขาให้มาสี่หางนะ สี่ตัวค่ะ ขอโทษค่ะ พูดผิดพูดถูกอยู่ตลอดเวลาเลยยายสิ มืดแล้วยิ่ง อากาศ กินอิ่มแล้วก็อยากจะนอนค่ะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้บนเขาให้มาแบบนี้เลยค่ะ 3597 แล้วก็ข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็ให้มา 24 2486 เนี่ยค่ะ สลับตับปิ้นเอากันนะคะทุกท่าน ไม่รู้ว่างวดนี้มันจะเข้าหรือเปล่า แต่ยายสิก็ชอบอยู่นะคะ อย่าลืมดูคลิปอันนั้นนะคะ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรัก บนตรงๆ ล่างตรงๆ อะค่ะ จับเลยค่ะ
ร่องน้ำแล้วมันกระเด็นมาใส่บ้าน ใส่กำแพงบ้านฉัน ฉันก็เลยมีการ
เดี๋ยวนะคะ ยายสิจะลงให้หน่อยหนึ่งที่ว่า เลขท้ายสามตัวบวก 1 อะค่ะ จะแถมให้ตรงนี้นะคะ จะได้เอาไปพินิจพิจารณากันค่ะทุกท่าน งวดที่ผ่านไปเนี่ยค่ะ ออก 481 ใช่ไหมคะ 481 บวก 1 เท่ากับ 234 เนี่ยค่ะ มีเลขสามตัวเนี่ยค่ะ
เผากระดูกเท่านั้นไม่พอ ทีมงานขวามือเราเปิดภาพ
อันนี้ข้างบนนะคะ อันนี้ข้างบน
เขียนเอาไว้ แล้วบอกเนี่ย
ข้างบนค่ะ
เผาพริกเผาเกลือ เหม็น นิ่งสิจ๊ะ
มี 2 มี 3 มี 4 ค่ะ เลขข้างบนนะคะ อันนี้ของเก่านะคะ ข้างบนนะคะ ยายสิทำให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ย ข้างบนจะเข้า 8 กับ 4 สองตัว ข้างล่างก็จะเข้า 0 ตัวหนึ่งค่ะ งวดนี้งวดใหม่นะคะทุกท่าน งวดใหม่ประจำวันที่ 16 เดือน 4 67 ข้างบนก็จะมีสี่ตัวค่ะ ข้างล่างก็จะมีสี่ตัว แล้วก็อันนี้ยายสิยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ที่ว่างวดที่ผ่านไปออก 481 บวก 1 ก็จะได้ 234 ค่ะ
ลองฟังเสียงเขาดูค่ะ
สะดุดก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ พ่อแม่พี่น้อง ยายสิก็เลยลงให้แบบรัวๆ ค่ะ ท่านคุณโชคบอกจัดไปเลยยายสิ แม้ท่านคุณโชคนี่ได้อาหารการกินครบเครื่องเลย จัดแบบรัวๆ เลยค่ะ จัดแบบรัวๆ เลยท่านคุณโชค ยายสิขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักของยายสิ ร่ำรวยร่ำรวยไปกับตัวเลขยายสิและท่านคูณโชคค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามยายสิและท่านคูณโชค ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะคุณผู้ชม